สวัสดีครับ ที เค โซล่าเซลล์ อำเภอหนองกี่ครับ วันนี้เรามาดูอีกระบบหนึ่งนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ออฟกริดนะครับ ตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับ ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้รับแรงกระชากได้ถึง สาม เท่านะครับ เหมาะสำหรับในที่ที่ใช้สำหรับปั๊มน้ำพวกแอร์พวกอะไรทุกอย่างนะครับ ที่แรงกระชากเยอะๆครับ นี่คือระบบที่ผมได้ออกแบบไว้นะครับ เออก็จะมีเป็นอินเวอร์เตอร์ เทอร์ลอย สามพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ต่อเข้ากับแบตเตอรี่ deep cycle หนึ่งร้อย แอมป์ สี่ ลูกนะครับ ต่อแบบอนุกรม ได้ไฟมา สี่สิบแปด โวลต์จ่ายให้อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น control charge นะครับ เอ็ม พี พี ที ขนาด หกสิบ แอมป์ครับ รับแรงดันสูงสุดได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกล่องควบคุมครับ นี่ก็เป็นกล่องควบคุมนะครับ มี ไฟจากแผงมานะครับ แผงที่ใช้ทั้งหมดทั้งหมดหกแผงนะครับ อนุกรมสามแผงสอง string นะครับ ต่อเข้ามา เข้ากับ control charge ตรงนี้มี Sino timer ครับ ป้องกันแรงดันเกินนะครับ เสร็จแล้วก็ output ต่อไปเป็น สะพานไฟนะครับ กล่องไฟให้ลูกค้าได้ใช้งานครับ ตรงนี้จะเป็นสวนทุเรียนของลูกค้านะครับ มีปั๊มน้ำ submerse หนึ่งจุดห้า แรง แล้วก็ปั๊มหอยโข่งหนึ่งตัวนะครับ ดันน้ำสำหรับ เข้าสปริงเกอร์เป็นสิบสิบหัวนะครับ นี่คือห้องควบคุมของลูกค้านะครับ เรามาดู control charge ครับ ตอนนี้แดดไม่ค่อยมีนะครับ ชาร์จไฟเข้ามาที่ เจ็ดแปด แอมป์นะครับ แบตก็ค่อนข้างจะเต็มแล้วครับ ก็เลยไม่กินกระแสเท่าไหร่ ครับผม นี่เป็นระบบทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ทนทานแน่นอนครับ อินเวอร์เตอร์รับประกันคุณภาพครับ กระชากได้ดีครับ สนใจติดต่อครับ ที เค โซล่าเซลล์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม ห้า หก แปด ขอบคุณมากครับ